จ้ามื้อนี้มาย่างตลาดพรเพชรเด้อจ้ะเด้อ อยู่มุกดาหารจ้า ผักจ้ะพี่น้อง กำบักใหญ่หนึ่งกำละสิบบาท นี่ดอกหอมพี่น้อง ดอกหอมนี่บักเขือ ถุงละยี่สิบกระสอบบักใหญ่พี่น้อง อันนี้พริกอันนี้มะเขือเทศนะคะสิบบาทสิบบาท ขนมจีนจ้าขนมจีน นี่ลอกนี้จะมีแต่ผักนะคะผักเยอะนะ อืมกำเบอร์เลยนะกำละสิบบาท
เอาอะไรครับคุณแม่
ของอีสานบ้านเฮาพี่น้องเดี๋ยวแม่ทองสิพาไปเบิ่งหลอกก่อน อันนี้ก็เจ้าเอิ้นส้มตีนเด้เนาะ ข้าวโพดจ้าข้าวโพด หลายพี่น้อง ของอยากของกินเต็มพี่น้อง ปลาพี่น้องปลาเนื้ออ่อน ปลาปลาเครื่องไงพี่น้อง ปลาเครื่องใหญ่ ปลาย่อนพี่น้องปลาย่อนอันนี้ปลาขาวมั้ง ปลาขาวปลาปึ้ง สิบ ปลาพี่น้องจะตัวนี้ไงปลาปลาพี่น้อง ผักเยอะหน้านี้ผักเยอะค่ะ หน้าแล้งผักหลายพี่น้อง ทุเรียนก็มีพี่น้อง มะขามหวานนะคะโลละร้อยยี่สิบ
คุณน้องแล้วหัวไล่นี่นี่
เป็นเห็ดเป็นหน่อไม้นะจ๊ะ เห็ดกระด้างพี่น้อง
เอาแล้วมือแรก
เห็ดกระด้างดอกท่อกระด้ง บัวปอนแกงหน่อไม้พี่น้อง เอาหน่อไม้ไปแกงเด้อพี่น้องเด้อเห็ดกระด้างดอกท่อกระด้ง
จ้าอ่อนๆเด้อค่ะ
ม่วงหน่อยพี่น้องเห็นแล้วน้ำลายไหล บักม่วงพี่น้องม่วงน้ำปลาหวานนะคะ ชุดเล็กยี่สิบชุดใหญ่สี่สิบ พี่น้อง น้ำลายไหลน้ำบ่พี่น้อง
ซิมฟรีค่ะซิมได้ด้วยค่ะ
เพิ่นว่าให้ซิมมาสั่นเดี๋ยวแม่ท้องสิลองซิมมัน มาได้จ้าเด้อตลาดพรเพชร เมืองมุกดาหารพี่น้อง
ซอยสี่ด้วยค่ะเด้อ มะม่วงซอยสี่ค่ะ
อืมแซ่บพี่น้อง มะม่วงก็กรอบกรอบ แซ่บแซ่บพี่น้อง แต่จะได้กันนะคะ อันนี้ไข่มดแดง อันนี้สะเดาหวาน
ไข่มดแดงแหย่เองค่ะแม่
มาใหม่เอาไปอ้อมพี่น้อง ปลากะมีจากพี่น้องจานละหนึ่งร้อยบาท ถึกๆเด้อปะพี่น้องเลยแซ่บแซ่บปลามันพร้อม ปลาแม่น้ำโขงเนาะ ปลาดแมงแข้งพัน มาพ่อแมงแข้งจานตัวใดเนาะพัน แมงแข้งดักแด้พี่น้อง
เออมันยังบ่หมดเม่ม
นี่ดวงจักรจันทร์
เม่มยังบ่หมดคือเฮานี่แหละ
หอยก็มีพี่น้องหอยทากบ่ หอยหอยเดือแม่นบ่
จ้า ไหนน้องเนี่ย
หอยเดือ
แมงแคงครับโป
อ๋ออันนี้แข้งข้าวโพดเขียดก็มีเด้อพี่น้องเด้อ งูหวายบ่
จ้า
โอ้ หมูป่าแท้กิโลละสองร้อยแปดสิบ
บอบอนี่นี่นี่เขาเลยนี่ อันนี้แห้งแซ่บเด้อกรอบเด้อนี่เด้อนี่ตัวนี้ก็บ่เฒ่า
แม่งแข้งพี่น้องแม่งแข้ง แม่งแข้งเอาไปตำป่นพี่น้อง
นี่หนูกินแล้วกำลัง
แซ่บแซ่บพอๆกันกับป่นแมงดาเนาะแม่นบ่
แม่นจ้ะแซ่บคือกันเลยจ้ะ
จานละร้อยค่ะพี่น้อง แมงแคงจานละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายเลิฟๆ